นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีค่ะหนูป.2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยคุณครูก็ ขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยอยากให้เด็กเนี่ยสามารถอธิบายวิธีการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อมาก็คือการปฏิบัติการแต่งกายได้อย่างเหมาะสมกับโอกาสแล้วก็สถานที่ที่ไปค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของการแต่งกายให้เหมาะสมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนวันนี้คุณครูก็มีเพลงให้หนูป.2เนี่ยได้ฟังกันก่อน เด็กๆตื่นกันหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วพร้อมฟังเพลงไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ สามารถโยกย้ายได้นะคะ เพลงชื่อว่าเพลงอะไรคะ
ไม่ทัน
อ่าเพลงก็จบไปแล้ว ในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาบอกอะไรคะ ควรแต่งกายให้เหมาะสมใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการแต่งกายนั่นแหละค่ะเด็กเห็นภาพไหมคะว่านี่คือสถานที่อะไรเอ่ย คุณครูขอถามหน่อยค่ะว่าเนี่ยเราไปวัดเนี่ยเราต้องแต่งกายแบบไหนคะ
ใส่ชุดยาว
ใส่
เราต้องแต่งกายกันยังไงสั้นไหมคะ
ไม่กระโปรงยาวค่ะใช่ผู้หญิงก็ควรแต่งกายใส่ชุดที่มันสุภาพกระโปรงยาวนะคะไม่ควรใส่ขาสั้นค่ะต่อมาค่ะ ชุดอยู่บ้านเนี่ยเราจะต้องแต่งกายแบบไหนคะ
ใส่ชุดสบาย
เป็นชุดสบายๆสามารถแบบว่าเดินคล่องตัวได้อะไรได้นะคะ ชุดไปโรงเรียนก็ควรแต่งตามยูนิฟอร์มที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่ใส่ในวันที่อากาศร้อนเมื่อวันที่อากาศร้อนเราควรใส่แขนยาวไหมคะ
ไม่
ก็จะทำให้เราร้อนขึ้นเนาะแล้วก็ควรใส่เสื้อที่ระบายอากาศได้
ใส่เสื้อมีรู
ใช่เสื้อมีรูใช่
ไว้
ในวันที่ฝนตกใช่เราก็ต้องมีเสื้อกันฝนมีร่มเพราะว่าถ้าเราเปียกฝนเนี่ยเราจะเป็นอะไรคะ
เราจะไม่สบาย
ใช่ ชุดต่อมาเป็นชุดในวันที่อากาศหนาวเราก็ควรที่จะต้องใส่เสื้อ
หนา
ใช่ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นนะคะจะได้ไม่เป็นไข้เนาะต่อมา เป็นชุดในงานศพเด็กๆที่ไปงานศพไหมคะ เราก็ต้องแต่งกายให้มันสุภาพเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะได้ไว้อาลัยแก่ผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ ชุดกีฬาก็คือเราก็ต้องใส่ให้มันพอดีตัวเพราะว่าเราจะได้ไปเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเราจะใส่แบบหลวมเกินไปก็ไม่ได้แน่นเกินไปก็ไม่ได้ค่ะ ชุดไปเที่ยวก็เป็นชุดที่แล้วแต่เราแล้วก็แต่เราก็ต้องใส่ให้มันเหมาะสมกับโอกาสที่ไปด้วยอย่างเช่นถ้าเราไปเที่ยววัดอย่างเงี้ยจะใส่ขาสั้นไปก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่ โอเคแล้วต่อไปจะเป็นการให้เด็กทำกิจกรรมแต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมให้เด็กคนลุกขึ้นก่อนค่ะลุกขึ้นแล้วก็ช่วยครูเก้าอี้ออกไปข้างๆให้ครู
โอ้หนาวครูเดี๋ยวครูช่วย
โอเคอันนี้เรามีครูเก้าอี้ออกแล้วค่ะเด็กมันจะเป็นแถวหน้ากระดานเหมือนเดิมค่ะเหมือนตอนที่เรานั่งเลยนะคะ
ไม่ต้องใกล้กันขนาดนั้น
ไม่ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นก็ได้ค่ะเว้นระยะห่างให้คนหายใจออกนะคะเดี๋ยวใกล้กันมากจะอึดอัดค่ะ ต่อไปครูจะให้เด็กทำกิจกรรมแต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเราต้องแบ่งกลุ่มกันก่อนไหนใครรู้จักเพลงชายทะเลบ้าง รู้จักกันทุกคนเลยโอเค
ไม่มีค่ะ
ไม่มีในจังหวะปรบมือเราลูกโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้ว เราอยู่กันสามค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 นสองคนก็ได้สามคนสองคนก็ได้อ่ะโอเค อยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงทะเล เธอมองฉันฉันก็มองเธอ เธอมองฉันฉันก็มองเธออาหมุนลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้เราอยู่กัน ห้าคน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 ห้ายังห้ายัง โอเคมาแล้ว อยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงทะเล เธอมองฉันฉันก็มองเธอ เธอมองฉันฉันก็มองเธอหมดลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้โอเคได้กลุ่มแล้วนั่งลงค่ะ
ครูคะเพื่อนไอหนูอยาก
สมกับที่เป็นเด็กป .2 จริงๆเลยนะคะโอเคอ่ะ
เพื่อนไอหนูอยากเล่นด้วย
โอเคโอเคโอเค ต่อไปเราจะไปเข้าสู่กิจกรรมที่ ครูจะให้ทำแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้เด็กลองแต่งกายผ่านสมุดการแต่งกายที่ครูมีให้นะคะในใครอยากเล่นเกมแต่งตัวบ้างเอ่ย ผู้ชายก็เล่นได้นะลูกไม่ใช่แต่แค่ผู้หญิงนะคะโอเคโดยสมุดการแต่งกายที่ครูให้ไปนะคะ จะมีน้องตัวการ์ตูนผู้ชายแล้วก็น้องตัวการ์ตูนผู้หญิงแบบนี้นะคะ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะให้หนูมาแต่งกายไม่ให้น้องโป๊
ใช่โดยครูจะมีน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงให้นะคะแล้วก็จะมีชุดให้เด็กด้วยอ่ะครูพี่ไปเหมือนโชว์ชุดให้เด็กๆดูหน่อยค่ะ
ได้ไหม
เอาไว้คาบหน้าแล้วกันนะคะตอนนี้แต่งกายไปก่อนนะคะเราจะมีบัตรการแต่งตัวแล้วก็ชุดให้เด็กลองแต่งนะคะ แต่ก่อนที่จะไปแต่งให้ส่งตัวแทนออกมารับ
ฉลาก
สมุดแล้วก็ชุดไปก่อนนะคะขอตัวแทนมาทุกคน
ผมนี่เธอ
โอเค นี่ ต่อไปขอตัวแทนคนที่ไม่ใช่คนเดิมออกมาจับฉลากสถานการณ์สภาพอากาศแล้วก็สถานที่ที่จะให้เด็กแต่งนะคะ โดยครูจะให้จับคนละสองใบนะคะใบหนึ่งแต่งผู้ชายอีกใบหนึ่งแต่งผู้หญิงนะคะโอเคใครจะจับก่อน
เดี๋ยวครูอ่านให้ก็ได้
เดี๋ยวครูพี่ใบก่อนจะไปอ่านช่วยนะคะโอเคหลังจากที่ได้ไปแล้วนะคะให้เด็กช่วยกันดูว่าเราได้สภาพอากาศอะไรสถานการณ์อะไรนะคะ และสถานที่อะไร
กลุ่มน้องผิงนะคะ ได้ชุดที่ใส่ในวันที่อากาศร้อนค่ะ อีกอันนึงนะคะคู่กันเลยเป็นชุดที่ใส่ในวันที่อากาศหนาวค่ะ
ใส่แขนยาวไหม
โอเคค่ะ
อ่ะเลยเอา
กลุ่มน้องเต้ยชุดที่ใส่ไปโรงเรียนค่ะ
แล้วก็
ชุดหนึ่งเป็นชุดที่ใส่ในวันที่ฝนตกค่ะ
โอเคหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าเราได้สถานการณ์อะไรสถานที่อะไรแล้วก็สภาพอากาศอะไรให้เด็กลองช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะแต่งกายให้ผู้ชายแล้วก็ตุ๊กตาผู้หญิงของเรายังไงนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กทั้งแต่ละกลุ่มนะคะพูดคุยกันว่าจะส่งตัวแทนคนไหนออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมเราถึงแต่งแบบนี้ให้น้องๆตุ๊กตานะคะ ทำไมเราถึง อ่ะครูให้เวลาพูดคุยกัน1 นาทีลองคุยกันซิว่าใครจะออกมานำเสนออันนี้
หนาวเพราะมันหนาวอะไรใส่เยอะ
ฟังใช่ไหม พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วขอกลุ่มน้องป๊อปอ่ะน้องป๊อปก่อนละกันน้องป๊อปส่งใครมาเป็นตัวแทนคะวันนี้ เอาไว้ถือเอาถือช่วยเพื่อนด้วยก็ได้นะคะ โอเคไหนลองช่วยลองเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าทำไมถึงเลือกชุดนี้ให้น้องผู้ชายน้องเต้ยได้สถานการณ์อะไร
สถานการณ์ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนแต่ชุดนักเรียนเพื่อนคิดว่าถูกไหมคะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นวันที่ฝนตกก็ใส่เสื้อกันฝนกับรองเท้า
ถูกไหมคะเหมือนที่ครูพี่ใบหวันได้บอกไปหรือเปล่าว่าในวันฝนตกเด็กๆต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วก็รองเท้าบูทแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง มีร่มถูกต้องนะคะขอขอบคุณน้องกล้วยแล้วก็ขอค่ะ ต่อมาเป็นกลุ่มน้องหญิงค่ะน้อง ส่งใครมาวันนี้
น้องหมีกับน้องพลอย
น้องพลอยนะคะ
พลอยหมี
น้องหมีจะเป็นคนใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็เพื่อนถามเขาว่าทำไมถึงเลือกสองชุดนี้
ชุดนี้เป็นชุดของในหน้าร้อนค่ะ
หน้าร้อน
เด็กผู้ชายใส่ในวันที่อากาศหนาวค่ะใส่เสื้อสองตัวเพราะมันหนาวมาก
หนาวมากก็ไม่ผิดนะคะถูกต้องแล้ว
เพราะถ้าเหงื่อออกไปใส่รองเท้าแตะได้
ก็กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะแล้วก็ที่ใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่า
หนาว
หนาวรองเท้าร่างกายของเรา
รองเท้าก็หนา
โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะขอเก็บอุปกรณ์
ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์นะคะ
เก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ไปสนามเลย
เอาไปเอาไปไม่ได้แล้วโอเคไปแต่ก่อนไปแต่ก่อนก่อนขอบคุณค่ะ
เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุก
วันนี้คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กนักเรียนทำนะคะ ก็จะให้ดูภาพก่อนนะคะว่าเขาแต่งตัวยังไง แล้วก็การแต่งกายนี้เขาแต่งเมื่อใดเพราะอะไรนะคะคุณครูก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กนักเรียนนะคะ ลูกกิ่ง แป๊บนึงนะคะเขาก็จะแจกเดี๋ยวแจกใบงานก่อนนะคะ
โอเคคงจะเสร็จกันแล้วนะคะต่อไปให้ครูพี่แอมต่อเลยค่ะ
ต่อไปนะคะคุณครูก็จะสุ่มออกมานะคะสุ่มนักเรียนออกมาเฉลยให้เพื่อนนะคะเด็กหญิงแปรคะ
ค่ะครู
ออกมาเฉลยให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
มีใครจะออกมาอีกไหมคะ ถ้าออกมาคุณครูจะมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาดูที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ
เด็กๆดูนะคะ
ข้อที่ 1 นะคะ การแต่งกายแบบนี้ควรใส่เมื่อไรคะ
อากาศหนาวค่ะ
ถูกไหมคะเพื่อน
ถูกไหมคะ
มีใครใส่ในโอกาสอื่นไหมคะ
มันหนาวเย็นค่ะ
เพราะอะไรถึงแต่งกายแบบนี้
ทำให้ไม่หนาวค่ะทำให้ร่างกายอบอุ่น
ต่อไปข้อที่
สองนะคะ
การแต่งกายแบบนี้ควรใส่เมื่อไหร่คะเด็กๆคิดว่าควรใส่เมื่อไหร่คะการแต่งกายแบบนี้กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นมีรองเท้าสตั๊ดด้วยมี
เล่นกีฬาเล่นกีฬา
เล่นกีฬาเพื่อนว่าเล่นกีฬาถูกไหมเอ่ยถูกต่อไปนะคะข้อสาม
อีกได้ไหมคะ
นักเรียนค่ะ
ชุดนักเรียนถูกไหมคะเพื่อนตอบชุดนักเรียนไหมชุดนักเรียนต่อไป
สี่ค่ะ
ต่อไปชุดอะไรนะ
แต่งกายแบบนี้
ใส่กระโปรงยาวแบบนี้ต้องไปไหนคะ
ไปวัด
ไปวัดไปรำไปรำก็ได้ไปวัดก็ได้เพื่อนตอบว่าอะไรเอ่ย
ไปวัด
ตอบว่าอะไรนะไปวัดพลอยตอบว่าอะไรคะ
ไปวัดค่ะ
ไปวัดเหมือนกันนะคะต่อไปชุดสุดท้าย
หนาว
ชุดสุดท้ายต้องมีตอบหนักที่ใครตอบก็เหมือนกันทั้งทีไหมเอ่ยน้องแป้งตอบว่าอะไร
ฝนตก
ที่ใครตอบฝนตกน้องแป้งไหมไม่ตก
เพราะว่ามันมีร่มกับรองเท้าบูทให้ไม่เปียก
อันนี้เสื้อแขนยาวก็ได้มันมีร่มมันมีร่มด้วยค่ะ
หน้าหนาวเราไม่ต้องการร่มแบบ
โอเคค่ะนะคะอันสุดท้ายเพื่อนตอบว่าอะไรนะคะ
ฝนตก
ฝนตกโอเค
ค่ะตรงนี้ก็เลย
ไปก่อนไปก่อน
ใครจะสุดเรียน ออกมาเลยค่ะหญิง หญิงออกมาเลยค่ะ
หนาวใส่เสื้อแขนยาวค่ะร้อนใส่เสื้อกล้ามขอบคุณค่ะ
มีใครจะเจออีกไหมคะมีใครจะออกมาอีกไหมคะเอาแล้วเราไปแล้วไปโรงเรียนแล้วคะ
บทเรียนในวันนี้นะคะ เราก็เรียนถึงเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะ อย่างเช่นที่หนูทำรายงานไปก็ได้วาดรูประบายสีนะคะเดี๋ยวครูขอถามก่อนว่าถ้าเราไปวัดเนี่ยเราต้องแต่งกายแบบไหน
ใส่ผ้าถุง
วันนี้เราก็ได้เรียนไปแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสไปเที่ยววัดหรือว่าไปทำบุญเนี่ยเราก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมตามที่สถานที่ที่ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆที่ตั้งใจเรียนที่เป็นเด็กที่น่ารักนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันครั้งหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู